สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน จอยก็จะเดินไปร้านหมอฟันนะเพื่อนๆนะ เพื่อจะไป book การตรวจสภาพฟันจ้ะเพราะว่า ของจอยเขาจะตรวจเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วทีนี้จอยไอหนักไงแล้วก็กินยาฆ่าเชื้อด้วย ทีนี้ มันไม่พร้อมที่จะให้เขาตรวจไงนะอ้าปากอยู่ไออย่างเงี้ย จอยก็เลยไปยกเลิกนัดครั้งที่ที่แล้ว แล้วทีนี้อาการจอยมันก็ไม่ค่อยได้ไอเหมือนเมื่อก่อนเท่าไหร่ จอยก็เลยจะเดินไป book เขาจ้ะนะไป book วันนะไปจองวันนะจ้ะให้เขาตรวจสภาพฟัน เพราะว่าจอยต้องตรวจสภาพฟันทุกหกเดือนนะ <coughs> ให้เขาทำความสะอาดขูดหินปูนอะไรอย่างเงี้ย ไป เช้านี้ก็ประมาณแปดโมงจะเก้าโมงแล้วจ้ะแต่ว่า ไอ้นี่ เงียบ เงียบมาก แล้วจอยก็จะเดินไปห้างด้วยวันนี้จอยก็จะทำ กิมจินะเพื่อนๆนะแต่ว่าจอยก็จะไม่ได้มาถ่ายทุกขั้นตอนนะจอยก็จะทำแบบสไตล์ของจอยอะไปดูตามช่องต่างๆหลายๆช่อง แล้วก็ จะลองทำ เพราะอยากกินไง อยากทำแบบรสชาติของเราแบบว่าไม่ต้องเค็มมากเงี้ยบางทีตอนที่จอยซื้อเข้ามามันเค็มเกินไปอ่ะเพื่อนๆจอยไม่ชอบอะไรที่ที่ว่าเค็มเกินไปนึกภาพออกไหม ไตพังพอดีอ่ะ นั่นแหละ จอยก็เลยแบบว่า จะไป ซื้อผัก ที่เราชอบทานนะจ๊ะ เอามาทำนะผักอันไหนที่เราชอบกินอ่ะ แล้วก็มาผสมใส่ จอยจะไปซื้อผักอย่างหนึ่งจอยชอบกินไงมันกรอบดิจอยจะเอาใส่ด้วย มุมเดิมๆเพื่อนๆวันนี้จะรถน้อย คนรถคันนี้จะ เลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันให้เขาไปก่อน ไปไป เข้าปั๊มน้ำมัน นี่ก็คือปั๊มน้ำมันจ้ะ เห็นไหม โอ้กลัวแต่เขาไม่รู้เนาะเห็นไหมเห็นไหม เขาก็บอกเห็นทุกรอบเป็นค่าน้ำมันจ้ะราคาน้ำมัน เก้าโมงเช้าแล้วก็ยังแบบ ไอ้นี่ละเมื่อกี้ใกล้เก้าโมงตื่นเก้าละเก้าโมงเช้าละ ก็ยังแบบไอ้นี่เลยเพื่อนๆยังมืดๆครึ้มๆเห็นบอกฝนจะตก ฝนจะตก นะให้ดูแต่มุมเดิมๆขอโทษทีนะเพื่อนๆนะ <laughs> จอยก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรอ่ะช่วงนี้ฝนตกด้วย ร้านหมอฟันจอยก็อยู่ติดกับ กับโบสถ์อะจ๊ะนะ ติดโบสถ์ ทางลงไปร้านมือสองอะเพื่อนๆไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่าเพราะวันนี้มันก็ไม่ใช่ bank holiday แล้วไง จอยก็จะเดินไป book ค่ะ เอาไว้ เพราะว่าบางทีฟันเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เรายังมีหมอฟันรักษาเราเนาะถ้าเราไม่ ไม่เป็นไอ้นี่เขาเราไม่เราไม่ไป คือมันต้องจองอะจ้ะเขาเราต้องลงชื่อเอาไว้อะกับหมอฟันนะจ๊ะถ้าเราไม่ลงชื่อไม่มีชื่อทีเนี้ยแล้วถ้าเรารักษา เราโดยที่ไม่มีชื่อไม่ได้เป็นแบบลูกค้าประจำเขาอะ มันจะแพงจ้ะนะ ราคามันจะแพงถอนฟันอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีหมอฟันไว้ นั่นไง นั่นร้านหมอฟันจอย เห็นไหม ร้านหมอฟันจอยตรงนั้นรถก็เร็วเร็ว ไปปะข้าม ร้านหมอฟันจอยนี่ น้ำตาลเนี่ย ร้านหมอฟัน ตรวจสภาพฟัน รถก็เริ่มคนเขาก็เริ่มทำงานไง ไป นี่โบสถ์ นี่ร้านหมอฟัน ร้านหมอฟันยังไม่เปิดเพื่อนๆเปิด เก้าโมงครึ่ง นะเก้าโมงครึ่งตอนนี้มันเพิ่งเก้าโมงไง จะไปห้างก่อน แล้วค่อยกลับมา แล้วค่อยกลับมา นัดเขา เดินไปห้างดีกว่า เดินไปซื้อของก่อน ก่อนที่ว่าฝนจะตกจ้ะนะ แล้วหมอฟันค่อยเดินกลับมามันต้องครึ่งชั่วโมงอะเพื่อนๆกว่าเขาจะเปิด จอยก็ไม่ได้ไปเดินในห้าง ครึ่งชั่วโมงซะเมื่อไหร่เดินไม่ถึงสิบนาที ไปหยิบจับเอาแต่อะไรที่จอยชอบแล้วจอยก็กลับ ที่จอยจะซื้อ นะ ด้านหลัง น่ากลัวนะ บางคนบอกโอ้โห เนาะ ดูแบบ เก่ามากเก่าอยู่ นะสมัยไหนสมัยไหนเราก็ไม่รู้รองเท้าบูทจอยมันจะเดินเสียงดังนะเพื่อนๆนะจอยบอกไว้ก่อน มันมีพื้นรองเท้าหนาไง พอเดินเนี่ยจะได้ยินเสียงกุบกับกุบกับกุบกับเนี่ยคือเสียง เสียงเท้ารองเท้าจอยจ้ะ คนเขาก็พาหมาเดินกันเยอะแยะ คุยกัน โน่นห้างอยู่ฝั่งโน้น มินพายลดราคาจ้ะ ช็อกโกแลตก็ยังราคาเดิม เห็นไหม อันนี้มินมินพายจะแบบราคาถูก ขนมปัง จอยจะมาซื้อไอ้หัวที่ว่าจอยชอบเอาไปใส่กิมจิมันไม่มีเพื่อนๆเอ้ย ก็เลยไม่ได้ซื้อ อันนี้โกเซรั่มไม่เอา โกเซรั่บเพื่อนๆนะจอยพูดผิดอ่ะ ดาขนมขบเคี้ยว กาแฟ มาจ้าเดี๋ยวจอยจะทำกิมจิครั้งแรกนะเพื่อนๆนะ จอยก็ได้เข้าไปดูหลายๆช่องเนาะ ว่าทำยังไง อันนี้คือแป้งกวนนะเพื่อนๆนะ แป้งข้าวเจ้ากวนจ้ะ ใครไม่มีแป้งข้าวเจ้าก็ใช้แป้งข้าวเหนียวได้นะ กะปริมาณเอาเองเพื่อนๆจอยทำเยอะจอยก็จะจะใส่เยอะ นะ ประมาณนี้ แล้วจากนั้น จอยก็จะใส่ พวกขิง หอมใหญ่ กระเทียม หัวไชเท้า แอปเปิลแล้วก็น้ำแอปเปิลปั่นจ้ะนะเนี่ย ใส่ลงไป จากนั้นจอยก็จะใส่พริกเกาหลีจ้ะ กะเอาชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ลงไป นี่ แล้วก็ผงชูรสจ้ะ นี่ ใส่น้ำปลาจ้ะ รสชาติเราก็ชิมเอาเนาะรสชอบรสชาติยังไงก็กะเอาเองจ้ะ อ่า ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะเค็ม คนทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะอย่างเงี้ย นั่นนะทำอย่างกับมืออาชีพเนาะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน <laughs> จอยก็ไปดูหลายๆช่องนะเพื่อนๆนะ ไปดูหลายๆวิธีเอาแบบวิธีต่างแดนอันไหนที่เราพอหาได้อะจ้ะ ส่วนผักจอยก็จะใส่ ผักที่จอยชอบจ้ะนะนี่ คนทุกอย่างประมาณนี้ แล้วก็จะใส่ผักลงไปก็คือแครอทกับหอมใหญ่จ้ะ ต้นหอมจ้ะ คือจอยชอบผักอะไรจอยก็จะใส่ลงไปนะเพื่อนๆนะ จอยทำเยอะเลยเนี่ย นี่ รสชาติเราก็ค่อยแตะชิมเอา แล้วก็จะมีไอ้น้ำเชื่อมด้วย จอยเกือบลืมน้ำเชื่อมเพื่อนๆแป๊บนึง อ่า จอยจะใส่น้ำเชื่อมลงไปด้วยจ้ะ น้ำเชื่อมก็ ทำเองจ้ะนะ น้ำเชื่อมนี้จอยทำเอง เพราะว่า เอาน้ำตาลทรายมาอันนี้เองจ้ะนะมาทำเอง น้ำตาลทรายมาเคี่ยวเอา แล้วก็ทำ นี่ จอยจะใส่น้ำปลาเพิ่มจ้ะ ความเค็มยังไม่ได้แต่เราใส่เกลือด้วยก็ได้ แล้วทีนี้คือผักเราแช่น้ำเกลือไงเพื่อนๆนะมันก็ต้องมีความเค็มของ ของเกลืออยู่แล้วแต่จะจอยจะใส่น้ำปลาเพิ่มอีกสักหน่อย จากนั้นจะใส่เกลือนิดนึงจ้ะนะเกลือ เกลือทะเล จอยจะไปหาเกลือสีชมพูไม่มีเพื่อนๆในห้างจอยอะ ในห้างบ้านจอยไม่ใช่ในห้างจอยจอยจอยก็นะในห้างจอยเสียงบอก นี่จ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันกิมจิจอยจะออกมาเป็นแบบไหนยังไม่รู้เนาะ จากนั้นจอยก็จะใส่หัวไชเท้าจ้ะที่แช่น้ำเกลือ แล้วก็ล้างออกแล้วก็ เอามาผสมจ้ะ ชอบผักอะไรก็ใส่ไปเนาะเห็นเขาบอกว่าชอบผักอะไรก็ใส่คือมันทำได้ทุกเกือบทุกผักแหละจอยคิดว่า ไปซื้อเขากินอะมันมันบอกตรงบางบางบางเจ้ามันเค็มไงเพื่อนๆนะบางยี่ห้อมันเค็มมันไม่ไม่ถูกปากจอย จอยก็เลยต้องมานั่งทำเอง แล้วก็ใส่ผักกาดขาวจ้ะ ผักกาดขาวก็ใส่ลงไป จอยทำเยอะเลยนะเนี่ยทำทีนึงเนี่ย ปรุงรสตามชอบเนาะเผ็ดนิดๆเปรี้ยวเค็มอย่างเงี้ยหวานนิดหน่อยๆอย่างเงี้ยจ้ะ เค็มก็ไม่ต้องเค็มมากหวานก็ไม่ต้องหวานมากอะจ้ะ นี่ จอยทำเยอะทำทีนึงเพื่อนๆเสียเวลาเวลาทำก็ทำเยอะเลย จอยก็ชิมละรสชาติ แบบนี้จอยต้องการจ้ะ ไม่เค็มมากไม่หวานมาก จอยก็จะเอาใส่กล่องแต่แล้วก็จะเอาไว้ข้างนอกนะเพื่อนๆนะเพราะว่าอากาศที่นี่มันเย็น จอยจอยจะไม่เอาใส่ในในตู้เย็นเลยจ้ะจอยจะเอาไว้ข้างนอกก่อน หน้าตากิมจิก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะจอยก็จะเอาใส่กล่องจ้ะนะใส่กล่องซุปเปอร์แวร์เอาไว้ทาน รสชาติก็ อมเปรี้ยวอมหวานดีจ้ะนะ อมเปรี้ยวอมหวาน จอย ไอ้นี่มากเลยเสียความรู้สึกไปละห้างมันไม่มีผักที่ว่าจอยอยากจะเอามาทำอ่ะเพื่อนๆผักไอ้นั่นนะถ้าใส่แล้วมันจะกรอบจอยคิดว่ามันจะอร่อยนะ มันชื่อผักอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ หั่นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยจ้ะตอนเราจะกินเราก็จะได้ไม่ต้องมาแบบมานั่งหั่นอีกเนาะเอาแบบที่ว่าสะดวกสบายของเรานี่แหละ จอยจะไม่ใส่ให้มันล้นนะเพื่อนๆนะเผื่อน้ำ เผื่อน้ำเขาออกมาน้ำซอสเขาออกมามันจะ ไอ้นี่ มันจะแบบ ล้นล้นเกินไป จะไม่ให้มันแบบว่าเต็มเอียดอะให้ให้มัน ไม่ได้ไม่ใช่ว่ายัดยัดยัดลงไปอะนะเพื่อนๆนะ โอ้จอยนี่ก็อธิบาย <laughs> อธิบายแบบได้อย่างน่าปวดหัวมาก ครั้งแรกเหมือนกันนะ ที่ทำ จอยไปดูหลายๆช่องนะเพื่อนๆนะจอยไปดูหลายช่องที่เขาทำ จอยจะเอาดูช่องที่แบบว่าเขาแบบว่าอยู่ต่างแดนแล้วทำอย่างเงี้ยจ้ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะอยู่ต่างแดนมันหาของ ของพวกนี้ไม่ค่อยได้ไงของที่แบบสูตรเขาตรงๆอ่ะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีอ่ะนะ จอยก็เลยต้องแบบว่าหา คนที่เขาอยู่ต่างแดนนั่นแหละสูตรตามเขาอะ นี่ มีผักอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะ นี่จ้ะ จอยก็ได้ประมาณนี้ นะ รสชาติมันไม่เค็มมากนะไม่เค็มมากไม่หวานมาก รสชาติเหมือนเรากินส้มตำนั่นแหละอย่างที่เขาพูดก็ถูกนั่นแหละเพื่อนๆรสชาติแบบว่า ใครชอบเค็มก็ก็ทำเค็มใครชอบแบบ แบบพอดีก็ทำพอดีจ้ะนะแต่จอย ทำมารสชาติพอดีนะไม่เค็มมากไม่หวานมาก เนี่ยจ้ะได้สองกล่อง จะจะเอาไว้กิน มันอันนี้มันยังลงไม่หมดเพื่อนๆสองกล่อง <laughs> สองกล่องแต่ว่ายังยัดไม่ลงดีเอาช้อน กดกดเขาลงนี่ อืมกดกดเขาลง มันได้ถูกซอส โอ้จอยนี่ กิมจิกับเน่าละ <laughs> ทำกิมจิฮะ ครั้งแรกไง ครั้งแรกที่ทำก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเอ้ย อืม ทีนี้โอเคละ นี่ จอยก็จะวางไว้ข้างนอกนะสักคืน ให้แบบน้ำซอสมันเข้ากันนะเพื่อนๆ ถ้าเข้าตู้เย็นแล้วเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ มันจะ นานได้กินไงเพราะว่า อังกฤษก็หนาวเนาะก็เลยจะทำไว้แบบนี้โอเคเพื่อนๆ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย